ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันมีอะไร เดี๋ยวให้ชม มันก็เป็น เนี่ยซีเมนต์เล็กๆนะครับ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า นี่หอย เอามาปล่อยอยู่ ไม่ถึง10ตัว นะ โอ้โหตัวนี้ดีเห็นไหม เกาะเต็มเลย1 เดือนเองนะเอาปล่อย1 เดือนเองดูลูกหอยเกาะเต็มเลย เห็นไหม เยอะแยะหมดเลย ก็ให้อาหารไอตัว นี่ก็เป็นอาหารปลาดุกเลยครับ ง่ายๆเลย เอามาปล่อยไว้ ทดลองดูนะครับแต่มันก็ไม่ตายใช่ไหม แล้วก็จะมีปลา ตัวเล็กๆอ่ะให้มันกิน หนอนยุงนะครับอันนี้ก็หอยก็โอเคก็เลี้ยงอาหารปลาดุกแบบนี้นะครับ ทดลองดูครับ ได้ผล เดี๋ยวจะเริ่มเป็นบ่อใหญ่ ตอนนี้ทดลองแบบนี้ไปก่อนวันนี้ขออนุญาต นำเสนอ แบบนี้ สวัสดีครับ